นะครับ
โซลูชันค่ะ
โทคุโซลูชันนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ สถานประกอบการนะครับที่เป็นทางเลือกให้กับ น้องๆนักศึกษา นะครับ ก็ หวังว่านะครับนักศึกษาทุกคนก็ จะเอาไปพิจารณา นะครับ ว่าจะไป ไหมหรือยังไงนะครับก็ ในวันนี้นะครับหวังว่าพวกเราก็จะได้ความรู้เนาะ นะครับเกี่ยวกับ บริษัท นะครับไปเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะมีเอกสาร นะครับฝากไว้กับครูนะครับแล้วก็งานทวิ นะครับทางงานก็จะติดไว้ที่บอร์ดเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าพวกเราจำไม่ได้หรือสงสัย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เราก็เลยจะต้องมีมาตรการนิดนึง แต่ว่า วันหยุดไปเที่ยวได้ตามปกติเลยเนาะ จ้ะ
เออแล้วก็สามารถเอารถตัวเองไปได้
อ๋อรถจะไม่อนุญาตนะสำหรับนักศึกษาฝึกงานนะจะต้องขึ้นรถรับส่งของบริษัทเท่านั้นนะคะ อ่ะอันนี้พี่เล่าให้ฟังเลยละกันเนาะมีเวลานิดนึงนะเนื่องจากว่าหอของผู้หญิงเนี่ยจะมีเฉพาะนักศึกษาอยู่เท่านั้นเลยเฉพาะน้องผู้หญิงเนาะอย่าพี่จะปิดหอประมาณสี่ทุ่ม นะแล้วก็ประตูหอเปิดตีห้าอันนี้ก็คือด้วยเพื่อความปลอดภัยของน้องแต่ว่ากรณีวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่หนูขอออกไปกลับบ้านได้ไหมขอออกไปนอนกับพ่อกับแม่ได้ไหมอันนี้ได้นะคะแค่มาลงชื่อให้รู้ว่าอ่ะน้องคนนี้ไปไหน ที่จะให้ลงชื่อเนื่องจากอะไรเกิดเป็นอะไรขึ้นมาหรือเกิดที่พี่ไม่รู้นะเราจะได้รู้ว่าอ่ะน้องคนนี้ไปไหน อ่าที่ต้องมีการตั้งเวลาเปิดปิดหอนะคะ เนื่องจากหนึ่งความปลอดภัยของน้องๆอยู่แล้วสองด้วยความที่ เนื่องจากว่านิ่งคืออะไรคืออ่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการทำความสะอาดหอพักนะคะ อ่าพี่ก็จะไปตรวจหอน้องๆนะคะ อันนี้จะเป็นรูปก่อนทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พอตรวจเสร็จห้องก็จะสะอาดขึ้นเป็นระเบียบมากขึ้นเนาะเมื่อทำความสะอาดกันเสร็จเรียบร้อย ตรวจเสร็จเรียบร้อย กิจกรรมถัดมา ก็จะเป็นกิจกรรมในการเลี้ยงอาหารน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้ขนมจีนไอติม อันนี้ก็คือฟรีทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปรับน้องผู้ชายที่อยู่หอ ซี พี มากินรวมกับน้องผู้หญิง
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเอานะครับว่าเขาทำอะไรอย่างไร ก็เป็นตัวเลือกให้กับพวกเรานะครับในการทำงานฝึกงาน นะครับ อ่ะโอเค